อ่ะพอช้าถามนิดนึงงานรับปริญญามีนเขาบอกว่า
ถ่ายละครไม่ได้ไป
เขาออกแนวน้อยใจว่าแบบอ่าชวนแล้วแต่ทำไมถึงไม่ไป
ใช่ ถ่ายละครเนี่ยไม่ได้ไปใช่ ไม่ได้ส่งเลยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเขามีจัดอีก เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เหมือนมันเป็นละละเลยเพื่อนอย่างนี้หรือเปล่าคะเพราะเขาก็แบบเหมือนน้อยใจเลย
ติดละครไงไม่ได้ไปถ่ายละครอยู่ฮะใช่
แล้วเราได้บอกเขาหรือเปล่าว่าเราจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บอกไหมตอนแรกเขาชวนแล้วอะไรก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนติดละครถ้าไปได้เดี๋ยวรีบไปอะไรอย่างงี้
เออ
หลังจากนั้นเราไม่ได้โทรไปคุยอะไรอย่างเงี้ย
บอกครับบอกบอกยินดีด้วยบอกก่อนหน้านั้นแล้วอืม ไม่ลืมไม่ลืมวันที่สิบแปดยังบอกอยู่เลยใช่แต่ว่าเราไม่ว่าง
เนี่ยเนี่ยน้อยใจนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ จริงเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของขวัญต้องจัด
อย่างนี้จะเตรียมของขวัญจัดหนักให้ไหมคะช่อดอกมงดอกไม้ก็ไม่ได้ไปละรอบนึง
ฮะใช่ผมเตรียมไว้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันเออ
แล้วที่บอกว่าจะจัดใหม่อีกรอบนึงนี่คือเป็นแบบปาร์ตี้อะไร
ไม่ผมน่าจะมีมั้งฮะเห็นเขาบอกอยู่เขาเขาบอกมีหลายวันน่ะใช่
เห็นมีปาร์ตี้ครั้งก่อนก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปติดละครถ่ายสองเรื่องเลยตอนนี้ฮะแล้วก็คุณผีก็ถ่ายเลิกดึกด้วยใช่มันไม่ได้ไป ของขวัญแหละฮะไม่บอกหรอกเก็บไว้
พิเศษขนาดไหน
รับรองเขาหาย
ไม่ก็คงส่งความยินดีครับปกติฮะอืม
รับรองเขาหายน้อยใจแน่
ครับผมใช่อืม
เออ
ประชุมมาแล้วเตรียมของขวัญเรียบร้อยแล้ว
<coughs> ครับครับอืม
อ่ะพอสคะ
อะไร
ป้า
<laughs> เอ้าพอดคะ
หมายหมายถึงว่าปีนี้มีละครกี่เรื่องแล้วอ่ะ
รู้เลยอ่ะ สองเรื่องนะฮะเปิดเพิ่งเพิ่งเปิดเหมือนกันครับใช่เรื่อง
อืม พรีเซนเตอร์เหรอคะเยอะไหม
เหมือนเดิมฮะอันเดิมอันเดิมก็มีมีมีต่อสัญญาบ้างนะฮะใช่อืม
ถ่ายบงถ่ายแบบมีไหมคะพอส
มีฮะแต่ช่วงนี้ช่วงนี้จะถ่ายละครเยอะเพราะว่ามัน เปิดเปิดพร้อมกันสองเรื่องเลยฮะ
ปีนี้ยังรับงานหนักอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ช่วงนี้คิวละครเยอะฮะเพราะว่าครบเจ็ดวันเลย
อ่าพอสค่ะว่ามันมีหนังสือแซวว่ามินเขาจะเลิกเป็นคู่จิ้นกับบอยปกรณ์แล้วจะกลับมาจิ้นกับเราเหมือนเดิมไหมคะ
ใช่ ไปจริงกับพี่บอยตอนไหนเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลย จริงเหรอจริงอยากมีละครด้วยกัน
หมายถึงว่ามีนไปจิ้นกับบอยอะไร
อ๋อ
แต่จะกลับมาจิ้นกับเราแล้ว
จะไปจิ้นกับพี่บอยเหรอ เอาเหรอ
อ่าฮะ
ก็ดีครับเดี๋ยวรอรอละครด้วยกันอยู่ฮะ ใช่ก็เดี๋ยวรออยู่ฮะก็น่าจะจบสักเรื่องหนึ่งน่าจะมีนะ แกล้ง <laughs> ขำๆไงสนิทกันใช่อืม